สวัสดีค่ะ วันนี้ <coughs> ยายเล็กจะ ทำกับข้าวสายนะคะ วันนี้ก็ ผัดกะเพราค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดกะเพราแล้วก็ ไอ้ต้ม ต้ม ขาหมูนะคะ ก็ขาที่ขาที่เขาแล่แล่ออกมาแล้วเนาะซื้อแต่เนื้อเนื้ออาจจะแพงหน่อยแต่ก็ เขาเขาแล่กระดูกออกแล้วเนาะ แซ่บนะคะ อืม อยากจะบอกว่า อร่อยมาก บ้านนี้จะมาทำกับข้าวเองนะคะ นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แล้วก็ต้มอันนี้ต้มมาตอนเย็นนะคะ ก็พอดีพอดี พอดีเช้านะคะเพื่อนๆ พอดีเช้านะคะก็ทานทานไม่เยอะกันนะเนาะเด็ก เด็กเด็กเขาก็ เด็กๆเขาก็ยังไม่ได้ตื่นมาทานกันเนาะ นี่ใส่กะเพรา ผัดกะเพราก็ต้องใส่กะเพราเยอะๆนะคะเซฟนะ เป็นยาเนาะ แล้วก็ตัวเองก็ เมื่อวานเมื่อวานก็ไปเก็บเก็บผักกระทกลกกระทกลกสวยสวยนะคะเพื่อนๆสวยมากเลย นี่นะคะ เป็นแม่ครัว ซึ่งว่าไปไหนไม่ได้เลย ต้อง ทำครัวตลอดนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นแม่ครัวเช้าเย็นก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ หน้าตาก็สวย ทำกับข้าวก็แซ่บแซ่บ แต่ไม่มีใครชมหรอกค่ะชมตัวเอง <laughs> ชอบชมตัวเองนะคะลงไม่ได้ลงตัวเองหรอกเด้อ สวยแซ่บอีหลีค่ะ แต่ก็เสียดายที่ พอบ้านพอบ้านเขาปล่อยปล่อยเหลือเกินเนาะอืมจะไปไหนนั่งอยากจะไปไหนไปละล้าไปละล้าที่ไหนนั่งก็ไป คนเดียวไปทั่วเลยนะคะอยากจะไปไหนก็ไป เนาะ แบบเนี้ย แต่แต่ว่า มันไม่มันก็ไม่พอดีหรอกเด้อเพื่อนๆบางทีก็อาจจะ เออถ้าถ้าพ่อบ้านเขาเขาห่วงมากก็ดีอะเนาะอืม นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขา พร้อมแล้วนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็นี่แล้วเนาะเตรียมพร้อมนะคะ คนคนทานก็ยังไม่ได้ทำ พอดีว่า วันนี้ วันหยุดเนาะมันก็เลยถือโอกาสสายๆมาทำตอนสายๆนะคะเพราะว่ามาทำช่วงเช้าก็ไม่มีใครทานหรอกเนาะ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆ พอทำ ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ ล้างถ้วยล้างจานเก็บก่อนนะคะเพราะว่า แม่บ้านนะคะ เปรียบเหมือนเรือน้อย ฝ่ามรสุม เหมือนดังว่า ความแล้วไฟ ถึงความรัก ที่มันขาดหาย ถ้าขาดเธอไป ไม่มี ใด เคยเป็นดังฉันบ้างหรือเปล่า พ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน เคยเป็นดังฉันบ้างหรือเปล่า ครอบครัวแตกแล้วไม่ต้องการอย่าไปจากฉันได้ไหม อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร จากชายคนนี้ที่มันหัวใจ ใจที่ วางในหัวใจ ก็เพราะเธอคือคนสุดท้ายที่ฉันมี เรื่องราวของฉัน เธอรับได้ไหม ว่า ตามลม เธอคือความรักที่มันขาดหาย ถ้าขาดเธอไป คงไม่รู้ ไง มันเป็นดังฉันบ้างหรือเปล่า วันนี้ข้างนอกอารมณ์แรงมากนะเพื่อนๆ ไอ้ก็ดูแลสุขภาพนะคะ ลมตึงๆแต่ก็ไม่หนาวนะ แต่ก็ไม่หนาวนะคะเพื่อนๆ แต่ก็พอดีพอดีนะแต่ โอ้ยปวดเนื้อปวดตัวนะคะทุกคน คนนะคะ สวัสดีค่ะ